สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวว่าติดคุกอยู่สิบคน สสก้าวไกลเดือดร้อนหนักมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมีปัญหาต้องรีบแก้ไข เนื้อหาใจความนะครับนางสาวเบญจาแสงจันทร์ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในระบบบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกล เบญจาได้โพสต์ข้อความลงบน ทวิตเตอร์ โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับ กรณีของนายโสพลสุรฤทธิ์ธำรงหรือว่าเกตซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มโมกหลวงริมน้ำ แล้วก็เป็นผู้ต้องหาในคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย เบญจาบอกว่าโสพลในวันที่เขาเข้าร่วมกิจกรรมการเมืองเขาเป็นนักศึกษาธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีความหวัง มีความฝันและเชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่งสังคมไทยจะดีกว่าวันนี้ เขาร่วมกับกลุ่มแพทย์อาสาเพื่อสนับสนุนด้านการแพทย์ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตย เขาคือคนหนึ่งที่ไม่อาจจะอดกลั้นกับความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นในสังคมนี้ได้ วันนี้เขาจบการศึกษาจากภาควิชารังสีเทคนิคคณะแพทยศาสตร์วชิระพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช และเพิ่งจะเข้าทำงานเป็นนักรังสีการแพทย์ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง และวันนี้เขาถูกตัดสินจำคุกจากคดีหนึ่งร้อยสิบสองและไม่มีการให้ประกันตัวเขาถูกคุมขังมานานสี่วันแล้ว เธอใช้คำว่าทำให้มีผู้ต้องขังทางการเมืองเพิ่มเป็นยี่สิบสี่คน สิบคนในยี่สิบสี่คนเนี่ยเป็นคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง แล้วเธอก็บอกว่าอย่าปฏิเสธปัญหาว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยไม่มีปัญหาวิญญูชนเนี่ยพึงเข้าใจได้ว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองมีปัญหาและต้องแก้ไข แต่มีคนพยายามจะทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นไม่ได้โดยนำไปโยงกับสถาบันกษัตริย์ หากมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไม่มีปัญหาจริงทำไมหลายคนถูกคุมขังทั้งที่ไม่เข้าองค์ประกอบความผิดทำไมหลายคนถูกคุมขังจากการตีความกว้างขวางเพื่อเอาผิดให้ได้